ทำได้ดีครับทำได้ดี ป้าไปด้วยป้าไปด้วย อ๋อเนี่ยกดอย่างนี้อ่ะ กดอะไรดูปากนกแก้วอ่ะ
ฮะ
ไปดูอยู่นู่นก็ได้
ไม่ลง
ลองลงไปตรวจเช็ค ลงไปตรวจเช็คก่อน ตรวจเช็ครถก่อน
กระชากเลย
กำลังเดินทาง ช่วยป้าทำงานครับฝึกไว้ ส่งสัญญาณไฟเลี้ยว ยังรอ อ้าวดูดิรถมาเลี้ยว ดีขับรถต้องเปิดหน้าต่างอย่างนี้รับรู้ สิ่งแวดล้อมด้านข้างรอบข้าง เข้ามาในโรงเรียนแล้ว อันนี้เราเรียกโรงเรียนอะไรลูก
โทรสี่
โรงเรียนท4เดี๋ยวมาชมฝีมือก็รักว่าก็รักถอยเข้าช่องยังไง ไป ก็รักถอยเข้าช่องยังไงมาชมกัน แล้วป้าจะถ่ายคลิปให้เด้อ
อ๋อ
ตั้งใจเด้อ
อ๋อ
มาลงก่อน ฮึบ หมดเที่ยงลำ ซ้ายขวาตาดีนู่ตาชาญออกมาให้สัญญาณก็รักแล้ว สวัสดีครับ <laughs> พี่ชายอยู่นี่เหรอ นี่ฮะ ช่องน้อยๆช่องนี้ ก็รักเข้าออกเป็น10 กว่ารอบแล้วนะตอนนี้ ดูครับ ซ้ายก็มีราวบันได ขวาก็มี ต้องโยกโอ้โห ขั้นตอนที่ยากที่สุดคือการเข้ามา เล็งดีๆ เล็งดีๆลูกเล็งดีๆ นี่เป๊ะมากครับ เพราะว่าขวาก็เป็นต้น กล้วยพัด จบงานนี้ไปนี่เก่งเลยขับรถ ผู้ใหญ่บางคนยังทำไม่ได้เลยนะช่องแค่นี้ แย่มาก่อนแย่มาก่อน เดินหน้าขวา เดินหน้าขวาเอาหักซ้ายหมด เอาถอยถอยถอย จริงๆพื้นที่ข้างหน้ามันมีเยอะแย่ไปอีกสักหน่อยหนึ่ง มีสมาธิ ถอยไปเลยถอยไปเลย นี่ช่องนี้ แคบมากๆครับ ต้องกระบะเข้าเท่านั้น กำลังวางใส่ครับวางใส่ ตัวเช็ครถหน่อยเมื่อกี้เบียดอะไรลูก เห็นรอยยัง ฮะ ไม่มี จริงหรือเปล่าเอายืนกับรถ พี่ปอนมาแล้วนะ นี่ ไปดมกลิ่นแล้ว ได้กลิ่นไหมนั่นแหละ เอาออกมาจากกระบะรถ เพราะเวลารถตักเนี่ย เศษหินเศษอะไรมันอาจจะหลุดออกจากบุ้งกีได้แล้วหล่นใส่กระบะ แล้วก็ตกใส่คนหรืออะไรก็ตามที่อยู่ข้างรถอันตรายอย่าไปอยู่ใกล้ แล้วเวลาทำงานให้รู้จักสังเกตรถ เราจะเป็น ตอนเข้าตอนออกนี่ดูเนี่ย ลำบาก สักหน่อยมันคับแคบ มาเลยมาเลยได้ มาผ่านดูที่นะ เบียดมาเลย ผ่านตาต้องมองด้วยนะมองกระจกซ้ายขวา เองดีๆ มองกระจกซ้ายขวา โอ้โหเด็ก13ลูกผมเอง ในขนาดนี้ระวังเสา กระจก โดน อ้าว ทำไมไม่หักมาทางนี้หน่อยเราลูก ไม่ใช่น้อยๆใส่มานี่10 กว่าตัก10 กว่าตัก เต็มรถแล้วครับ เอาพอพาไปด้วย เต็มแล้ว ใส่ยนยางอ่อน แหนบโค้งเลยยังไม่ได้เสริม มองกล้อง โอเค พี่พรรอแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ก็รักจะแก้มือครับ ดีมากไป เยี่ยมครับ การถอยอีกรอบของก้อรักครับ ซอยนี้ หักศอกยิ่งกว่าหักศอกอีก นี่ฮะเบียด ดูครับ เบียดไปเลยครับ เบียดไปเลย ฝั่งนู้นก็เบียดเข้าเสาไปเลยนู่น ผ่านลูกผ่านตรงไป ไปเลยไปเลย เนี่ยต้น กล้วยพัดต้นนี้มันโอ้โหเฉียดกันชนทุกรอบ มาดูรอยล้อหน้าฮะ นี่คือรอยล้อหน้าฮะ แหมเก่งมากเลยรอบเดียวผ่านเลย ถอยรอบเดียวเลยนะ ตาชาญเป็นคนขับครับ นี่อุปกรณ์ที่เราเตรียมมา เนี่ยหน้างานโอ้โหเละแบบ สุดๆอะ เละสุดๆ งานนี้รถก็รักคันนี้เป็นพระเอกเลยครับ ทำให้งานเดินสะดวกราบรื่น ไหนพระเอก มาป้าหน่อยเร็ว นี่พระเอกโอ้โหงานนี้รู้ไหมว่ารถเราเป็นพระเอกของงานนี้ รู้ป่ะเพราะถ้าไม่มีคันนี้มาใช้ปิกอัพคันเดียวที่เรามีทอยอะ ช้าใช่ไหม นี่ อ้าวทำไมรอกว่าป้า ทำไมรอกว่าป้า เหม็น เป็นหนุ่มแล้วครับ ปีหน้า สาวๆคนไหนสนใจก็ติดต่อได้นะก็รักนะ ไหนยิ้มหน่อย ก็รักนะ ตาชาญขับรถตาชาญงงครับ พ่อลูกคู่นี้มึงเป็นอะไรกันวะ <laughs> มึงเป็นบ้าหรือเปล่า <laughs> เนี่ยใกล้เสร็จแล้วครับ หนึ่งพ่อ ไฟหน้ารถ อีกฝั่งหนึ่งก็ เสาครับแคบมากๆงานนี้ โยกครับ ลายหมดกันชน ไม่เป็นไรรถใช้งาน ถ้าคิดได้อย่างนี้ก็มีความสุข ฝาก อากงนนด้วยครับ รถมาเก่ากับงานนี้เลยนะกงนนเนี่ย <laughs> ดูเลยฮะ งานสุดๆเลยครับ ซอย ถ้าไม่ใช่กระบะก็เข้าไม่ได้ ขนาดกระบะยังฟิตทั้งซ้ายทั้งขวาเลย โน่ไปจอดรอป้าอยู่ตรงนู้นเลยข้างรถพี่ปอนเลย มีสาวๆนั่ง เราใช้รถกระบะทอย2 คันครับ ปอนเข้ากล้องหน่อย เฮ้ย เอามาให้เข้ากล้องหน่อยเดียว นี่รอๆครับปีนี้อายุเท่าไหร่
8ครับผม
ได้เมียยัง
ได้แล้วครับ
โอ้โห มึงเหมือนพี่เลยว่ะ18ได้เมียแล้วนะ นอนกับใครอ่ะ นอนบ้านเมียเหรอ
ทำไมไม่ไปนอนกับแฟนอะ ทำไมไม่ไปนอนกับพี่ก้อย
ไปเรา ไอ้อ้วนวันนี้อ้วนขับรถให้ป้านั่ง ตั้งใจนะ ห้ามพลาดนะ ท้ายแล้วครับเสร็จแล้ว ยากหน่อยครับตรงนี้เดี๋ยวเหลืออีกหลุมนี้หลุมสุดท้ายค่อยมาเก็บตอนจะ กบแล้วก็ขุดเปิดใหม่ก็จบแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตรงนี้นะครับ นี่ก็พระเอกอีกคนครับปอน เมื่อวานไปประท้วงเขาเหรอ เมื่อวานไปประท้วงเขาเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวตายลูกไม่มี เนี่ยไม่มีลูกตายก่อนไม่ได้เลยอย่าเพิ่งไป เสร็จเรียบร้อยครับ งานยากครับ แต่เราทำได้ขอบคุณครับ ไฮไลท์ตอนจบครับ เอาลักถอยบิ๊กเอ็มมองป้าคันแรกดัมคันแรกของจังหวัดหนองคายเลยนะเนี่ย ดัมกระบะคันนี้ ป้าหากินเนี่ยคันนี้มา รถคันนี้มีอายุ8 ปีนะ ที่อยู่กับเรา ดัมคันแรกใส่ปูน ใส่หินใส่ทราย ไฮไลท์สุดท้ายครับ ได้ทุกรูปแบบจริงๆระวังกระจกหาย อ๋อ เย่ ใส่อุปกรณ์แยกกลับพอแล้วจอด พอแล้วได้แล้ว จบแล้วครับเที่ยวสุดท้ายแล้ว
ฉัน
ต้องย้ำกับตัวเอง
คอยเตือน
เขาชอบมากเลยนะเพลงลาบานูนนี่นะ
ไม่ดีเท่าใคร
โอ้โห
ถึงฉันพูด
ความในใจ
ให้ซึ้ง
แค่ไหน
ก็คงดีไม่พอ จะเป็นคนเดียวที่ได้บอกรักเธอ ไม่หวังให้เธอต้องมาบอกรักกัน
พระเอกมิวสิกเพลงนี้ครับ
คนที่อยากเจอเธอ
สดๆร้อนๆเลยครับพระเอกมิวสิกครับผม ไปกว่านี้ได้แต่ห่วงใย
เพียงแต่เธอข้างเดียวไม่ขอยุ่งเกี่ยวเกินกว่าความหวังดี เพียงแอบรักคนเดียวก็พอ เพราะว่าฉันขอเพียงเท่านี้
ก็สุขใจ
ฉันไม่หวังสิ่งใด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเต้นเต้น
ไม่คิดอย่างใครใครไม่ขอให้เธอมองผ่าน
ลูกผม หลานกงโต้ง เก่งครับ
รักฉันพูดด้วยเวลา
ฝึกไว้ฮะโตมา
ฉันน่าจะช้าฉันยังเป็นอย่างเดิม
หาเลี้ยงครอบครัวได้เป็นกำลังหลักของป้า ฝึกไว้ครับปลอดภัยไว้ก่อน ชั่วโมงบินสูงนะเห็นอย่างนี้นี่ครับ ใช้ได้เลยครับรอบคอบ ไฟเลี้ยวเป๊ะครับ
จะเป็นคนเดียวที่ไม่บอกรักเธอ ไม่หวังให้เธอต้องมาบอกรักกัน แค่คนหนึ่งคนที่อยากเจอเธอทุกวันไม่อยากผูกพันไปกว่านี้ ได้แต่ห่วงใยเพียงแค่เธอข้างเดียวไม่ขอเดียวเกินกว่าความหวังดี
บ๊ายบา ย
เพียงแอบรักคนเดียว
จบเป็นคนเก่งครับคนเก่งมายืนดูเฮียก้อ โอ้โห อาจารย์เอ๊ะ นี่ โอ้โหเขาชอบมากเลยนะเขาชอบยกดำเฮียก้อนะ นี่เก่งอีกคนนึงมานั่งอยู่ตรงนี้ เอาไปดูชี้เฮียก้อจะไปได้ไหมเอาลงทำไม เร่งเยอะๆหน่อย ไปแล้ว ยุงรู้อีก โอ้โห ออกไปแล้ว นี่เอาบ๊ายบาย บ๊ายบายเฮียก็ไปแล้วครับจบเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็รักทอยรถเที่ยวเท่าไหร่เนี่ย รถที่11นะวันนี้ได้21เที่ยว พี่ปอน10ใช่ไหม เฮ้